สนุกไหม
เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
คุณแม่แอนนะครับ
ขอบคุณมาก
วันนี้คาดผมกันใหญ่เลยนะ
ทำไม
แสดงว่าเป็นลูกน้องต้นขาทั้งนั้นเลย
ผมชอบคอสตูมที่หาเสื้อผ้าให้คุณในภาพยนตร์มาก
แฟนคลับตัวน้อยขอถ่ายรูปหน่อย
บอกให้แม่ยาว
ขอสองคนเลยเหรอ
แล้วผมยาวแบบสาวๆเลยนะน่ารักเลย เดี๋ยวให้เวลาแฟนคลับถ่ายรูป คุณได้นะครับ
ขอบคุณครับ ในวันนี้เราอาจจะกระชับเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะทำการแสดงได้ถึง5
อ๋อ ได้ครับ
ทุ่มเท่านั้นนะครับวันนี้เนื่องจากว่าเราอยู่ในชุมชนนะครับก็ต้อง ขอความกรุณาวันนี้อาจจะกระชับ ให้ว่องไวนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ทำการแสดงลิเกกันได้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับช่วงมินิคอนเสิร์ตก็ถือว่าสนุกสนานกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ก่อนอื่นขออภัยบ้านที่อยู่ด้านหลังด้วยเพราะว่ามาบอกตอนเย็นแล้วว่าซอฟเสียงให้หน่อยนะอาจจะมีผู้สูงอายุอยู่อาจจะมีผู้ป่วยอยู่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เพราะว่าเราอยู่ติดกับบ้านหมดเลย
ใช่ ขออภัยถ้าหากว่าเสียงลิเกของเราต้อมและโตโต้ไปรบกวนเราจะพยายามซอฟเสียงให้มากที่สุดและวันนี้ทำการแสดงลิเกจะเลิกไวเป็นพิเศษหวังว่าจะอยู่กันตั้งแต่ต้นยันจบนะครับแล้วฝากผลงานด้วยครับโตโต้ครับล่าสุด
ครับ ฝากผลงานสักนิดนึงนะครับก็ในปีนี้นะจะมีละครเรื่องคู่พระคู่นางนะครับผ่านทางช่องวัน 31 นะครับฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ณตอนนี้นะครับมีภาพยนตร์เรื่อง Ghost New ผีฮาคนเฮนะครับเข้าฉายแล้วตั้งแต่วันที่ 27 เมษายนนะครับเข้าฉายทั้งที่ประเทศไทยแล้วก็ที่สปป.ลาวนะครับผมก็ยังไงสามารถลุ้นรับรถยนต์กันได้ด้วยนะครับเพราะว่าตั๋ว2ที่นั่งเนี่ยจะสามารถส่งร่วมสิทธิ์ได้
ถ้าผมจำไม่ผิดนครปฐมจะมีโรงหนังอยู่ที่บิ๊กซีใช่ไหมครับคนนครปฐมใช่ไหมครับก็เข้าแล้ว
ใช่ ทั้งเครือเมเจอร์แล้วก็ SF เลยนะครับผม
ก็ฝากไปชมไปให้กำลังใจกับน้องโตโต้ในบทของต้นขานะครับในภาพยนตร์ด้วย
แม่เรียกแม่เรียก
อ๋อโลต
โลตัส
ัสอ๋อโลตัส
บิ๊กซีมันอาจจะตั้งแต่สมัยที่แบบว่าเรา
เราเนาะโลตัสก็มีโรงหนังแล้วใช่ไหมครับ โอเค ดูที่โลตัสได้เลยนะครับวันนี้ไปชมมา
ครับ อะไรนะอะไรนะ
มีแฟนแล้วอยู่ที่
อ๋อชื่อหนูนาเขาดูหนังมา
หนูนา อ๋อดูหนูนาผมดูวันนั้นแล้วว่าเขาก็วกมาให้โตโต้จับคู่ให้โตโต้จนได้ไง แล้วก็ว่าโตโต้คงไม่มีคู่ในหนังเรื่องนี้แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยที่แรกนึกว่าจะไปคู่กับพี่อรชร
เป็นพระเลยนะในเรื่อง
ชอบเขามากเลยอ่ะผมชอบเขาไม่เป็นไร
ก็ฝากผลงานทั้งหมดนี้เอาไว้ด้วยนะครับ
ฝากไว้ด้วย ก็ช่วงนี้ครับขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านและแฟนๆบ้านน้องโตโต้และบ้านต้อมธนภณนะครับในช่วงมินิคอนเสิร์ตของเราหากแม้แดนเซอร์นะครับหรือศิลปินนักร้องนะครับในช่วงคอนเสิร์ตวาจาใดและกิริยาใดไม่สุภาพพวกเราขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยช่วงนี้ชมการแสดงลิเกได้ณโอกาสนี้ครับ ขอบคุณ